สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับบ่าวแต้มพารวยครับสิพาพี่น้องไปติดตามตัวเลขเนาะครับเนาะติดตามตัวเลขแนวทางความฝันครับของพ่อพานโลงเนาะครับเนาะ พ่อพานโลงฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับงวดที่แล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับหกหนึ่งครับหกหนึ่งเข้าเต็มๆจังๆเนาะครับเนาะมางวดนี้ครับบ่าวแต้มก็บ่รอช้าครับพี่น้อง ได้ยินข่าวตัวเลขเลขดีๆเด็ดๆอยู่ไสเนาะครับเนาะบ่าวแต้มก็สิไปติดตามตัวเลขมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับพ่อใหญ่พานโลงเนาะครับเนาะมั่นใจครับ มั่นใจครับฝันดีครับท่านผู้ชมครับฝันว่าจักไปงานหยังก็บ่ฮู้ครับพี่น้องครับ จักเป็นงานอิหยังว่าซั่นเขาก็แห่เขาก็ม่วนเขาก็ฟ้อนเนาะครับเนาะ มันก็คือจั่งเขาหว่านหว่านกาลพฤกษ์นี่ครับ แต่ว่าคันเป็นงานศพ ก็บ่แม่นน่ะนะครับท่านผู้ชมครับสิเป็นงานหยังเดี๋ยวไปติดติดตามรับชมรับฟังกับพ่อภารโรงพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ เขาหว่านกาลพฤกษ์มา แล้วก็ มันเป็นแหวนครับท่านผู้ชมครับ แหวน แหวนทองกับแหวนเพชรครับสามวงครับพี่น้อง สามวง คือสิแม่นมันหลุดมาจากมือเขาว่าซั่นครับพ่อภารโรงว่าเนาะครับเนาะเลาก็เก็บได้สองวง เก็บได้สามวงแต่ว่าหมู่อีกคนหนึ่งไปนำกันนั่นครับไปร่วมงานนำกันนั่นล่ะ มาขอเอาอีกวงหนึ่งว่าซั่น พ่อภารโรงก็เลยเหลืออยู่สองวงครับแหวนเพชรกับแหวนทองว่าซั่นครับ ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวของพ่อภารโรงเพิ่นสิแปล ให้พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อภารโรงพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับคุณพ่อพานโลงครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อพันโลงสวัสดี
ับ
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดี
พ่อภารโรงสวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมาอันตัวไหนครับคุณพ่อเขาจ้าจะเนี่ยครับ
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดเลยล่ะให้ลูกบอกลูกว่าสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดมันก็
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
เป็นสิบหกหกสิบเอ็ดที่มันอวยลง
อวยลงเนาะ
ก็ให้ระวังอยู่
ครับ
ให้หมอระวังอยู่แต่ว่ามันไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
มันเลย มันมันเลยเลยได้สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดนะมันมันบ่เออ
ครับ ครับหมุนได้เก้าลงเป็นเลขหก
เออคันคันมันซื้อเลขธรรมดาเขาจะได้อยู่
ครับอืม
หมุนขึ้นหมุนลง
ครับ
ก็มัน
เอาตามต่อครับตามต่อพ่อพานโลงประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นผู้ที่มีเส้นฝันแรงฝันแม่นครับ ฝันแนวไหนครับคุณพ่องวดนี้ครับ
จักแม่นไปอย่างดอกไป ในบ้านไป จังเขามีบุญมีศีลเออเออฟ้อนอย่าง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 นะ
อืมบุญบ้าน
ไปผัด จักเป็นวานกันละผึกจักบ่แม่นวานกันละผึก
อืม
แต่ว่าแหวนนั่นตกลงมาสามอัน
แหวนสามวงสามอัน
เออเขาเจ้าสิวี่วี่วี่เขาเจ้ามันสิหลุดมือเขาเจ้านั่นน้ะ
โอ ครับ
แหวนมันมันเลยมาตกใส่กระญาติกับครูแมว
ครับ
ครูแมวเอาเอามาให้หนูอันหนึงเอามาให้หนูอันหนึง
ครับ
เจ้าของก็ได้สองอันมาใส่ไว้
อืม ใส่ไว้ในมือเลย
แหวนนี่เออ
ครับ
เป็นแหวนเพชรกับแหวนทองเลย
โอ้
เอามันเหลี่ยมมากๆมันบ่แม่นกันละผึกตัวนี้มันเป็นแหวนตัวนี้นะมันหลุดมือเข้ามานะ
นี่ละนี่ละนี่ละ ของแท้มีโชคอะ อืม
มันหลุดมือเขาเขา หวานหวานจังซี่มันหลุดมือ
วานมันก็สิปลิวว่ำออกเนาะ
เออมันสิปลิวเวิงเวิงออกอะนะ
ครับ
ถ้ามันหลุดมาใส่ของเจ้าของเจ้าของก็ใส่เอาไป
พอดีมับเลย
พอดี
ครับ
มาใส่ตัวนี้ก็พอดีใส่ตัวนี้ก็พอดี
อืม
มันเป็นแหวนเพชรกับแหวนทองอยู่นำกัน
ครับ
อ้าว กูคือฝันว่าได้ใส่ทอง กูคือฝันว่าได้ใส่เพชรนั่นนะ
ครับ
แต่ว่างานจักเป็นงานกองบวชจักเป็นงานอีหยังแต่ว่าบ่ฮู้ เขาก็ตีกลองกันหึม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  ของก็ไปเล่นญาตินำเขา
อืม ครับ
ก็เจ้าวานกันเลยฝึกมาแวบลงมาใส่ ต่อหน้า เลยญาติกับครูแมวบาน
ครับ
แหวน แล้วเมียขึ้น พันสั่นจ่อๆเลย
ครับ
ก่อนสิแก่
นั่นแหละ
มันจะเป็นอีหยังล่ะแหวน
ก่อนที่แกล้งนี่มันคิว
ครับ แหวนนี่บ่
แหวนสองวงมันสิเป็นหยัง
แม่น
ว่ามันวงกลมๆสิบ่มีศูนย์ซะบ่ครับ
ศูนย์แล้วล่ะศูนย์ห้าห้าศูนย์เด้อเนาะ
ครับ แม่เอิ้นอยู่ในมือก็ห้า ห้านิ้วเนาะครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เป็นซั่น
ครับ แต่มันสามวงเด้คุณพ่อ
วงหนึ่งเขาเอาไป
โอ้ เขาเอาไป
เออ
เฮาได้แค่สองวง
มันอยู่สอง
มันอยู่สอง
มันอยู่สอง ก็จะใส่ไว้นี่
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ งั้นให้คุณพ่อ
สองห้าศูนย์
ให้ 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 ให้คุณพ่อพานลุงแปลให้จั่งแม่น
บ่ท่านบ่ท่านรู้จักว่าเปได้ว่าสิเปเอาจังได
อายุครูแมวจักปี
เป็นเป็นสองห้าศูนย์บ่
สองห้าศูนย์
ครับ
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ คือบ่พ่อ
ศูนย์ห้าสองสองห้าศูนย์เลขสามตัว
ครับ สองตัวก็
เลขสองตัวก็ศูนย์ศูนย์เลยล่ะ
ศูนย์ศูนย์เลย
แน่น
ครับผม
แน่นมันสิเป็นจังซั่นนะ
<chuckles>
เออแปลได้จังซั่น
แต่แม่นเด้อครับพ่อ
มันบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยนั่นนะ
พ่อพานโลงนี่พ่อ
แต่ว่าสิแปลเอาจังไดก็บ่ฮู้
อืม ครับ
ให้ไปแปลเอา
คันถ้าแปลได้ถูกโลด
ว่ามันมันเป็นจังซี่
พ่อพานโลงฝันนี่ครับ
อืม
ความตรงเด้
อืม
ฝันยามใดนี่แม่นยามนั้น
อันก่อนสิแกล้งเลยล่ะ
ครับ
ก่อนสิแกล้ง
มีโชคแล้ว
ก็เลยหูเมียขึ้นมาว่าเออกูฝันจังซี่ซะ
ครูแมวเพิ่นอายุจักปีครับ
เออ บ่ฮู้
อืม คุณพ่อล่ะครับ
บ่ฮู้
พ่อภารโรง
โอ้ย เจ็ดแปดเต็มเดี๋ยว
อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ครับ ได้แหวนก็ถือว่าได้โชค
ได้สู้
ได้โชค
อืม
อาจสิมาอายุ
เจ็ดสิบแปดเต็มวัง สิบสามตุลาวังฮะ
เจ็ดสิบแปด เข้า เจ็ดสิบเก้า
แม่น
ครับ
บ่ทันเข้าดอก
ครับ ก็เจ็ดสิบแปด เต็ม
เออ สิบสามตุลาวังหั่น
อือ ๆ ๆ
มือจูดศพ ไอ้
เจ็ดสิบแปด
เออ พอดีว่ามาฝันว่าได้แหวนเพชรกับแหวนทอง
ครับ
โชคที่เขาพอดีแหละปรากฏว่า
อืม ครับครับครับ อันสรุปแล้วคุณพ่อพานโลงเลขสามตัวให้ตัวไหนครับ ให้ฟังจากปากพ่อพานโลงเลยครับ จังจะอันนั้น
สองห้าศูนย์สองศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์สองศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์
อืม
สองศูนย์ห้า
ครับ
จังซี่นะ
สองห้าศูนย์สองศูนย์ห้า
อืม
เลขสองตัวล่ะครับ
หรือหรือหรือมันสิเป็นสองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์จังซี่นะ
โอ้ครับครับเอา
มันบ่จักสิไปเอาบอกง่ายๆ
เอาครับ สองศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์ศูนย์ด้วยครับเอฟ
เออ
ซี
สองศูนย์ศูนย์
แต่
ห้าศูนย์ศูนย์
เออตัดเอาอยู่ในนี้นี่มันอยู่นี่
ก็ต้องต้องนำ
ตองตองศูนย์บ่ครับ
ต้องศูนย์ไว้
ตองศูนย์
อืม
มันมันสามวงมันวงกลมๆ
แม่น
ที่บ่สามศูนย์ศูนย์สบ
มันสามสามเขาเอาไปแล้วล่ะสาม
โอ้ยเขาเอาไปแล้ว
ตัวสามเขาเอาไป
<laughs> ครับ
มันเหลืออยู่สองวง
อ่ะสองศูนย์ศูนย์
อืม
แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์
แม่น
อ่าคันออกมาเนี่ยนี่เทียบได้แน่นอน
ธรรมดาคำวงเดียวมันสิเป็นสิบห้าห้าสิบเอ็ดเลย
<laughs> ครับ
เลขก็ผ่าศูนย์ศูนย์หาเลยคำมันวงเดียวเลย
ครับ
ตามตามแต่ฝันมาแต่ว่ามันเป็นนี่มันเป็นสองบาท
ครับ
คันตัวเดียวมันสิบห้าห้าสิบเอ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าโลด
แต่ศูนย์ศูนย์นี่มาสองงวดซ้อนนะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่นอยู่
แม่นมันมาสองงวดซ้อนวังก่อนๆพุ่นหลายงวดที่ผ่านมา
มันมาสอง โอ้ เอ้า
ครับ
มันอาจจะเป็นไปได้
มันอาจจะมาอีกก็ได้เนาะครับเนาะ
เออ เพราะว่ามันความฝันมันเป็นอย่างสั้น
มันเป็นไปได้เบิดทุกทางครับ
อืม อืม
เอาสองห้าศูนย์หรือว่าห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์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 
เออ
อืมครับ คุณพ่อเพิ่นก็ให้แนวทาง
อายุกะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดเต็ม
อายุเจ็ดสิบแปดปีเนาะครับเนาะแต่แต่ตัวนี้ก็จะเขียนแต่อายุของคุณพ่อครับนี่แหละครับจังไหนอีกฝันจังไหนอีกครับคุณพ่อ
อืม มีมีเท่านี้แล้ว
มีซ้ำนี่
ฝันได้ซ้ำนี้
อืม
อืม
ฝันได้ซ้ำนี่ครับขอบคุณครับคุณพ่อพานลงสวัสดีครับ เอฟซี
ขอบคุณครับคุณพ่อภารโรงขอบคุณครับ
ให้รวยๆรวยๆเนาะครับเนาะ
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อพานโลงเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมเลขสามตัวครับสองห้าศูนย์ครับสองห้าศูนย์แล้วก็เลขสองตัวครับท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์ครับตีจากแหวนเนาะครับเนาะพอพานโลงเพิ่นตีให้เนาะครับเนาะแหวนเพชรกับแหวนทองครับเขาวานกาละพึกแหวนมันหลุดออกมาจากมือเนาะครับเนาะพอพานโลงเก็บได้ครับตีให้ครับสองห้าศูนย์ครับกับศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะมันสิเป็นหยังไปบ่ได้หรอกครับว่าซั่นพอพานโลงครับมั่นใจเนาะครับเนาะแล้วก็เลขอายุของพอพานโลงครับท่านผู้ชมอายุเจ็ดสิบแปดปีเนาะครับเนาะกะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะการเสี่ยงโชคมันก็มีความเสี่ยงสูงเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ซื้อพอประมาณครับอย่าเล่นหลายเนาะครับเนาะก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อภารโรงนะครับเด้อสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มนำในเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ